ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวเตาแก๊สที่เราใช้ย่างปลาหมึกที่ร้านเรานะครับ ก่อนอื่นนี้ก็ต้องขอโทษกับสภาพนะครับ พอดียังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ เราถ่ายอยู่หน้างานเลยนะครับ ถ่ายอยู่ร้านเลย ถ่ายตอนใช้เลยนี่แหละ เลยยังไม่ได้ทำความสะอาด สภาพมันก็จะเย็นๆหน่อย หนักหน่อยนะ สภาพมันแบบคราบเนี่ยมันติดแน่นมากเลยนะ ต้องทำความสะอาดดีๆ ต้องมีน้ำยา แบบว่าติดแบบติดหนึบ ไอตัวเครื่องเนี่ยตัวเตาเรามันเป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสทั้งหมดเลย มันเป็นมีปรับสูงต่ำได้นะ ปรับระดับสูงต่ำได้ เนี่ยด้านขวาเหมือนที่เราเห็นเลย ก็จะย่างหมูย่างอะไรเราก็ยกขึ้นยกลงได้ แต่สำหรับย่างปลาหมึกเราก็เอาลงให้สุดเลย เอาลงต่ำสุด เพื่อว่าให้ไฟมันแรงๆเนาะ อันนี้ไม่ได้ยกขึ้นสักทีนะ มันก็จะมีแบบติดๆหน่อย อ่า นี่ขึ้นแล้ว หลุดออกมาทั้งตะแกรงเลย นี่ก็ยกขึ้นได้ประมาณประมาณคืบหนึ่งเนาะ ก็ไม่ถึงคืบหรอก เกือบเกือบคืบหนึ่ง พอดีถ่ายคนเดียว จับอยู่คนเดียวมันก็เลย มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีตัวล็อกไอ้ที่ดำๆหมุนๆนะเป็นตัวล็อก ปกติก็ไม่ค่อยได้เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดหน้าเตาวัดตรงตะแกรงให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแรงนะ ปรับความแรงของของไฟ ถ้าเกิดปรับตรงกลางเนี่ย ปรับให้ขีดมันอยู่ตรงกลางเนี่ย มันคือแรงที่สุดนะ เนี่ยตรงกลางที่เห็นเห็นเนี่ยปรับตรงกลางเนี่ยคือไฟจะแรงสุด ถ้าเกิดปรับลงมาต่ำสุด มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นไฟหลี ยังไม่ดับนะ แต่ว่าเป็นไฟหลีไว้ นี่อันนี้คือปิด อันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดไว้นะ อันไหนที่เราใช้แล้วก็เปิดหลีๆไว้ อันนี้คือความแรงของไฟ ตรงกลางนี่คือแรงสุด เอาลงสุดนี่คือเราพร้อมที่จะย่างแล้ว ถ้าลูกค้ามาปุ๊บแล้วก็แค่ปรับให้มันไปอยู่ตรงกลาง ไฟก็คือจะแรงมาก โอเคนะครับ เนี่ยปรับตรงตามนี้ อันนี้คือเตรียมพร้อมจะย่างแล้ว สะดวกสบายมากครับ สะดวกกับเตาถ่านเยอะ เดี๋ยวจะมาวัดตรงตะแกรงให้ดูนะครับ มันมีถาดรองใส่น้ำด้วยนะ นี่เป็นถาดรอง ก่อนใช้แล้วก็เอาเอาน้ำใส่ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยววัดตะแกรงให้ดู เราใช้แอปในโทรศัพท์นะครับ วัด วัดเฉพาะตะแกรงนะ ผมจะวัดเฉพาะตะแกรงให้ดู ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ หน้าตะแกรงความยาวมันเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเซน วัดตะแกรงนะครับ ตรงตะแกรง นี่อย่างที่เห็นเลยครับ ห้าสิบเอ็ดเซน ข้างหน้า <coughs> ด้านข้างก็ นี่เลย ยี่สิบห้าเซน อ่า มือใครบะบังเนี่ย <laughs> นี่ครับ ด้านข้างก็ ยี่สิบห้าเซน ความสูง ความสูงด้านหลังเนาะ ความสูงด้านหลัง สิบห้าเซน ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจเตาแก๊สรุ่นนี้อยู่ เอาไปย่างปลาหมึก คือต้องเป็นรุ่นนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้ ไฟถึงจะแรง เนี่ยมีของเราใช้ทั้งหมดสี่ สี่หัว โอ้โห สภาพ เยินมาก ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ส่วนแอปที่ผมใช้นะครับ ใช้วันเมื่อกี้ก็เป็นแอปนี้เลยครับ ที่เพื่อนๆเห็นวงกลมสีแดงๆครับ ก็มันติดมากับเครื่องแล้วถ้าเกิดใครอยากจะโหลดมาใช้ก็ลองดูได้ครับ ใช้ดี แต่ไม่รู้ว่าจะแม่นยำขนาดไหนครับ ก็ต้องลองดู ครับผมขอบคุณครับ